Confirm the coordinates.
15,000อ๋อได้โย โอเคตีอีก อีกนิด อุ้ย นิดเดียว โอ้โห โอ้โอเคสะท้อนโอ้ <laughs> เกือบ เออ โอ้ มาของจริง <laughs> ด่าน200ครับ และแน่นอนว่าเกมจะไม่ฝืนเล่น เดี๋ยวจะเอา ทีมที่เล่นง่ายมาเล่นละกัน ดูหน่อยสิ รู้สึกว่าจะลง ด่านไหนก่อนก็ได้เนอะ ตอนนี้เราเดือดๆเลยโอเค งั้นเดี๋ยวเกมไล่จากซ้ายไปขวาแล้วกัน อันนี้แนะนำบีท งั้นเกมจะลองเป็น พี่โจดู เอ๊ บัฟเป็นอะไรบ้าง ดอทถ้าตายม็อกซี่บวก5แล้วก็ได้ดอท1รอบ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ม็อกซี่บวก3เมื่อจบรอบบวกอีก1โอเคที่เหลือเป็น damage บวก 10%
So, one at a time or all of you at once?
Action โอเค perform extra action ม็อกซี่บวก1มาลองดู
Show me what you got.
เจอกับพี่สาวเลเปล่า มีทอน โดนทอน นะ บาเบล แคสโลอัตโนมัติ โอเค ยูโฟเรีย
Ready? Should I
ปล่อย
Hey.
ไม่หาย สร้างโล่
Ready?
To heat up.
Wait for the pop.
ทางนู้นเขาก็มีโล่ซะด้วย
Must try a little harder now.
โอ้ย
Start running.
ดิสอาร์ม
What you think about this?
เอ๊โดนดิสอาร์ม action ไม่ออก
Dark
What should I so I won't.
An artist of steel.
I found you, won't let go of the place.
โอ้ Hidden Coma ตีไม่ทัน
To heat up.
Got them.
Street style.
ต้องตีตัวใหญ่นี้ให้ล้มก่อนเหรอ
That's nothing.
อ๋อ โอ้โห
Come on.
Sharp and to heat up.
You won't be disappointed.
อ่ะ
Why'd you fall? Why'd you fall till every night?
What you think about this? Turn.
โอ้ยโลก <laughs> 2,000
The show.
สร้าง
Get ready. Oh, and
Gonna ride to the corner of but.
Wait for the pop. Take my hand. Fresh from the crucible.
โอ้ มีดอทเหรอ โอ้โหตัวใหญ่มาอีกแล้ว
You will this.
To heat up.
Should I on down?
Forge my rules.
Let go. Huh.
3,000 damage
Sorry.
อืม
Just you.
โอ้ฮิว ตัวมันไม่ได้ตีหมูด้วยอ่ะ เกิดใหม่อีกหนึ่ง
Come on,
อ๋อ
Ready? Aim. Why'd you fall? Why'd you fall till every night? I never miss. Most fire.
เยี่ยม ชอบมาตอนที่ ตูเขามีโล่พอดีอะ โล่จะพังแล้ว โอเค หายเยี่ยม
Should I get ready?
คิ
Gonna ride Sharp blade.
สร้างโล่
Wait for the pop.
Turn.
โอเคสับโดน
You will this.
เกมลืมใช้ skill บอสเลยฮะ แต่น่าจะผ่านอยู่แหละ โอเค โอ้นิดเดียว
Oh, I got something.
Time to heat up.
Huh?
โดนทอน โอเคได้อยู่
I never miss.
ดอท
Street style.
ดอท
Long admonition.
อ้าว ดอท โอเค โอ้นิดเดียว
Come on, should I ready?
Sharp blade.
Why'd you fall? Why'd you fall till every Then I found you.
โอเค
This will hurt longer.
ตัวเดียว ครับ
Why don't I introduce you to the lady in my life?
<laughs> ด่านแรก damage เยอะสุดโจ ด่านสอง โอ้ แนะนำดาวเหรอ damage ดาวตอนนี้เกมมีแค่วินซอง37ก็ลิเลีย3ตัว ดูบอสสิ buff ก่อน buff ยังเป็นชนะทางบวก damage 30% เมื่อเริ่มรอบได้โล่ 5% จาก Max HP เมื่อโล่ทำงานระหว่างโล่ทำงาน damage ที่ได้รับลดลง 50% หอ ถ้าตายศัตรูเนอะถ้าตายก็จะได้ Moxie บวก2แล้วก็รีเลือด 10% แล้วก็เมื่อตาย จะฟื้น HP 50% แล้วก็ได้รับ Moxie บวก5โอ้โห ก็คือมีตัวละ2ชีวิตนั่นเอง แต่นี้ไม่ยาก โอเค อ่ะ
1, 2, 3, Notice.
โอเค โจมตีตัวนี้เลย เลเกอร์ เลเยอร์
No other study could show you this. Taking another look. The benefits of field mapping.
โอเค โอ้ยเจ็บ
Right.
อ่ะไป
Academic.
Regaining control comes off with a pain.
Limited scale.
ก็จะได้8 debuff
Distance.
โอเค เร่งเลือด 50% แค่นิดเดียว โอ้ โอ้โน
Once before.
Point.
ดอท
No other study could show you this.
หงรอบหนึ่งเทิร์น
Down.
โอ้
Study could show you this.
ถ้าตรงนี้รอด แต่ก็ไม่น่ารอด โอ้ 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 ลี เอาใหม่ เอาใหม่ ขอสดวัดเลยอ้าย ได้ครับ ลองดู
Take a deep breath up in the
บัฟอันนี้
Academic question. Limited scale, confirm the coordinate.
3 1 3 โอ้ นิดเดียวเอง อีสด ต้องเคลียร์ดอท1ครั้ง อ่ะ ไม่ลืมแล้ว เมื่อกี้ รอบที่แล้วอ่ะลืม
Point.
To the cosmos.
โอเค
Shine.
เคลียร์ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องตีใหม่ ตัวที่เหลือ โอ้เยี่ยม เออ กด skill บอสตีก็ชนะไปละ ด่านสุดท้าย ชั้น200อ้าว <laughs> เกมเหลือแต่กวางแล้วเหรอ Gelding Gelding เมื่อจบรอบ character ที่มี Incantation HP คูณ 10% เสีย HP 10% อ๋อที่การ์ดเผาไหม้นะ เผามือใช่ไหม กองเชียร์ลุ้นแทบตายทำไมพี่ไม่ยอมคอบอส <laughs> ถ้าเล่นทีมผิดก็น่าจะผ่านง่ายเนอะ แต่ว่าเดี๋ยวเกมขอลอง โอ้โห คาเนียจะตายแล้ว โอ้โห เดินเบิ้ลติไปคุยรามะม่วง ทีมฮิวล้วนไหมให้คาเนียเป็น damage หลัก โอ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะ มา เลโซ15นั่นสิ เกมโดน one hit 19,000 มาลองดู
Let me see. There's a first time for everything. You must see your true self. Hey, no mistakes. Give it a try.
5,500 <laughs> damage น่ารักมาก
It's so bright.
ตัวติเบิ้ลแตกแน่ โอ้ โอ้16 unsparing ครึ่งหลอด เหลืออีก2 action โอ้โห อันนี้คุณอาร์มว่าเลย 22 unsparing เอ๊อ๋อมัน ตัว concealment ไม่ได้ขึ้นทุกรอบเนอะ
I must push on.
แต่ก็ไม่ผ่านอยู่ดีแหละ ทีมพิษเลยเก่งเพราะไม่ต้องกด buff โดนลด damage ก็ไม่มีผล <laughs> เดี๋ยวขอลองอีกทีมหนึ่ง ทีมฮิวแล้วกัน รูปแฟรี่เกมใช้ไปแล้วนี่หว่า BBB ได้นะหยุด ulti ครับเดี๋ยวลองดู คนนี้แล้วกัน
Let us have a fair fight.
อืม
I know how heart so loud.
Please, the virtue.
Be so furious.
I should.
เอฟเฟกต์ยิงปืนแปลกๆนี่มันมืดๆโอ้ยเจ็บนะ
Simple.
ฮิว
Whose heart is beating so loud? That coming, did you?
เอฟเฟกต์มันเขียวๆหรือเกมไม่ได้เล่นนานไม่รู้
Please that.
Please.
No. Splash in the water. Now presenting
What's the please?
I know how to use it.
โอ้ยิงกี่รอบอ่ะเนี่ย ไม่ติดคริ กันซิล6 turn
Please.
ทีมฮิวเขาเล่นกันยังไงนะเขาฮิวกันเรื่อยๆเหรอ
That coming, did you? Out of the edge. To lie down? Don't be so furious. Loud calms people down.
อืม
Simple. Vision. Don't stare at it for too long.
Agents have gone.
อ๋อโอเค
Fireworks are everywhere.
อ๋อเล่นเหมือน อะไรนะตอนที่เล่น UTTU เนอะโอเคเดี๋ยวเกมจะได้เก็บไว้ก่อน
Please.
Fashion sleeping.
จอด
Teacher.
อืม อืม โอ้โหครึ่งหลอด โอเคยิงอันติเลย
See?
เอ้ยกดโอเคเยี่ยมหลังๆน่าจะยืนไม่ไหวกด buff กับ debuff เยอะเกิน <laughs> อันสเปรลิ่ง12แล้วอันติรอบหน้าเกมไม่รอดอ่ะ
Now presenting Bing Besmir. The sparkling of the sea, the shimmering. Prepare to lie down?
The turbulence arrives.
ทนให้ได้อีก2 turn โอเค turn นี้ต้อง heal เก็บ ulti เอาไว้
Please, I know how to use
The
Together, we are here. Don't be so furious. Be so furious.
โอ้โห แรงโหก
Hey, I'm this good.
Simple not listen to what people say. Don't stare at it for too long.
This is for us all.
โอ้ขึ้นมา
Worry not. The direct
ไม่เธอหน้าเกมต้อง reset
secrets, careless words. Listen carefully.
โอ้โหแล้วติด miss aim อยู่
The sunlight.
เอ้า buff ผิดคน <laughs> โธ่ <laughs> งานเข้าแล้ว เกมเริ่มมาเลิกลักแล้ว พยายามเปิด ulti ของน้องหัวแดงให้ตรงกับ ulti บอสอาจจะได้ครับ
Hold on.
Psychiatrist.
The sparkling of the sea, the shimmering.
โอ้ยแรงจริง ทำยังไงก็ได้ให้ถึกที่สุด เกมควรจะแปะ debuff turn หน้า reset ใช่ เกมก็แค่สร้างโล่ก็ buff ให้ตัวเอง ตอนนี้ dot mental จะเป็น1 stack
Please the direction.
แปะ debuff โอเค เกมน่าจะไม่โดน miss aim แปะโอเคลด damage ลง 20% ขอแค่ไม่ตายก็พอตรงนี้ เยี่ยมเลย 1หมัด
I must push on.
โอเค โอ้ย โล่หมดตัว
Don't
ขอ power burst
The vision.
อ่ะ <laughs> เผื่อให้ด้วย
Keep up the beat.
You must be your true self.
40,000เยี่ยมครับ ไม่ต้องไปใช้ทีมพิษ โอเค เยี่ยมไปเลย 270,000 นะ 240 เพชร ครับ โอ้ แค่ 10 โอ้ แค่100 เมตร เกมเล่น 2 ชั่วโมงเลยเนี่ย โอ้โคตรคุ้มเลย โหมดใหม่